สวัสดีค่ะนักศึกษาบัณฑิตศึกษาทุกท่านนะคะ กลับมาเรียนศัพท์ทีละตระกูลกันเพื่อจะได้จำศัพท์คราวเดียวให้ได้หลายๆคำเพื่อที่จะได้เอาไปใช้เดาศัพท์ในเวลาที่เราอ่าน passage ใน paper หรือว่าเวลาที่เราทำข้อสอบ reading กันนะคะ ในวันนี้นะคะตระกูลที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็จะเป็นตระกูลของคำว่า acro นะคะ ซึ่งเป็นรากศัพท์ที่มีความหมายว่ายอดบนสุด ส่วนนอกสุด หรือว่าสูงสุดก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์หลายคำที่น่าสนใจนะคะ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะสำหรับ หก ครอบครัวในวันนี้ที่เราจะมารู้จักคำศัพท์กันนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยครอบครัวแรกนะคะ
Acrobat, acrobat, acrobat.
นั่นคือการออกเสียงของครอบครัวแรกนะคะ ครอบครัวที่สองค่ะ
Acrogram, acrogram, acrogram.
ครอบครัวที่สาม
Acrophobia, acrophobia, acrophobia.
ครอบครัวที่สี่
Acrogen, acrogen, acrogen.
ครอบครัวที่ห้า
Acroarthritis, acroarthritis, acroarthritis.
แล้วก็ครอบครัวสุดท้ายค่ะ
Acropolis, Acropolis, Acropolis.
มาดูครอบครัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือคำว่า
Acrobat, acrobat, acrobat.
นะคะ คำนี้ก็เป็นคำนามนะคะ ซึ่งจะหมายถึงนักกายกรรมหรือนักแสดงผาดโผน หรือนักยิมนาสติกที่มีทักษะเกี่ยวกับการแสดงบนที่สูงนะคะ เช่นการเดินบนเชือก หรือการแกว่งตัวบนชิงช้าสูงนะคะ เพราะว่ารากศัพท์คำนี้ก็มาจากคำว่า acro ซึ่งแปลว่าบน ยอด หรือว่าสูงนั่นเองค่ะ นี่ถ้าคำนี้เป็นคำนามนะคะ ถ้าเอกพจน์ก็ใช้ว่า acrobat นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพหูพจน์ก็เติม s ลงไปท้ายคำได้เลยค่ะ พี่น้องในครอบครัวนี้นะคะ ก็จะมีคำที่เป็น adjective นะคะ ก็คือเติมคำว่าเติม ic ลงไปข้างหลังนะคะ ก็จะกลายเป็นคำว่า
Acrobatic, acrobatic, acrobatic.
นะคะ ก็จะเป็นคำที่เราสามารถที่จะเอาไปใช้ขยายหน้านามได้นะคะ เช่น
Acrobatic gymnastics, acrobatic gymnastics, acrobatic gymnastics.
อันนี้ก็จะคือการยิมนาสติกแบบผาดโผนนั่นเองนะคะ หรือ
Acrobatic dance, acrobatic dance, acrobatic dance.
อันนี้ก็จะเป็นการเต้นที่มีการผสมผสานความผาดโผนเข้าไปนั่นเองนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ
Acrobatic robot, acrobatic robot, acrobatic robot.
นะคะนี่ก็จะคือหุ่นยนต์ที่สามารถกระโดดสูงได้ก็คือปกติเนี่ยการจะสร้างให้หุ่นยนต์เดินหรือนั่ง หรือว่าทำงานให้ smooth เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากแล้วนะคะ แต่การที่จะทำให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถแสดงผาดโผนในอากาศ หรือเรียกว่า can perform aerial stunts ได้อีกเนี่ยนะคะ ก็ยิ่งยากเข้าไปอีกเลยนะคะ เราเห็นคำว่า aerial จำได้ไหมคะจาก episode ที่แล้วนะคะ aerial ก็แปลว่าอากาศนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหุ่นยนต์ที่สามารถแสดงการกระทำอะไรที่ผาดโผนในอากาศนะคะ หรือว่าสูงๆนะคะ เราก็เรียกมันว่าเป็น
Acrobatic robot, acrobatic robot, acrobatic robot.
นั่นเองค่ะ ครอบครัวต่อมานะคะจะเป็นคำว่า acro ที่เกี่ยวกับภาษาเนาะก็จะเอามาให้รู้จักกัน สาม คำนะคะ ซึ่งก็จะเป็นคำที่เราน่าจะเจอกันบ่อยๆนะคะ เริ่มจากอันแรกก่อนนะคะ
Acrogram, acrogram, acrogram.
ค่ะ acrogram นี่ก็จะเป็นลักษณะของการเอาตัวอักษรทุกคำนะคะทุกตัวในคำคำหนึ่งเนี่ยนะคะ มาเป็นตัวอักษรแรก แล้วก็สร้างคำใหม่ขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างในสไลด์นะคะ อย่างเช่นคำว่า control นะคะ เราก็เอาตัวอักษรซึ่งมีอยู่ เจ็ด ตัวในคำว่า control เนี่ยนะคะ แยกออกมาแล้วก็เอาแต่ละตัวเนี่ยนะคะ มาคิดคำใหม่นะคะ อย่างเช่นคำแรกก็ขึ้นต้นด้วยตัว C ก็เป็นคำว่า calm นะคะ ตัวที่สองขึ้นต้นด้วยตัว O ก็เป็นคำว่า observe นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆกับตัวอักษรทุกตัวจนครบคำนะคะ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับเป็นการเล่นคำนะคะ เพื่อที่ทำให้เราสามารถที่จะสื่อสารให้มาลึกซึ้งหรือว่าน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองนะคะ คราวนี้ acro ที่เกี่ยวกับภาษาในคำที่สองนะคะ ก็คือคำว่า
Acronym, acronym, acronym.
โอเค คำนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าเอาตัวอักษรแรกนะคะของคำแต่ละคำในชุดของคำเนี่ยนะคะ เอามาย่อไว้นะคะอ่ะอันนี้เนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกันดีนะ เวลาที่เราทำวิทยานิพนธ์ใช่ไหมคะ แล้วก็บางทีเนี่ยมันมีตัวย่อต่างๆของวลีเหล่านี้นะคะ เราก็จะเอามันมาเขียนไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหมคะ เพื่อจะบอกว่าตัวย่อเหล่านี้เนี่ยมันคือแทนคำว่าอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น acronym นะคะ แล้วก็คำสุดท้ายค่ะ
Acrostic, acrostic, acrostic.
Acrostic เนี่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะของการเขียนโครงกลอนนะคะที่อักษรตัวแรกของทุกบรรทัดเนี่ยค่ะ ถ้าเราเอามาเรียงกันเนี่ยก็จะเป็นคำคำหนึ่งนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยนะคะก็คือเอาคำว่า rainstorm เนี่ยนะคะซึ่งมีความหมายเนี่ยแล้วก็เอาเอาแต่ละตัวอักษรเนี่ยมาแตกออกเป็นคำที่เอามาเขียนเป็นโครงกลอนในแต่ละบรรทัดนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น acrostic นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นคำนามหมดเลย แล้วก็เป็นคำว่า acro ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษานะคะ ต่อมาครอบครัวที่สามนะคะ ก็คือคำว่า
Acrophobia, acrophobia, acrophobia.
นะคะ หรือว่าการกลัวความสูง หรือว่าโรคกลัวความสูงนะคะ ก็เป็นคำนามเหมือนกันนะคะ รากศัพท์ก็ชัดเจนเลยนะคะ มาจากคำว่า acro ซึ่งแปลว่าสูง บวกรวมกับ phobia ซึ่งแปลว่าการกลัวเข้าไปนะคะ ก็แปลว่าการกลัวความสูงนั่นเองค่ะ ในครอบครัวนี้นะคะ แตกลูกหลานออกมาอีกสองคำนะคะ จะเป็นคำที่สะกดเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่ว่าคำหนึ่งเนี่ยจะเป็นคำนามนะคะ ใช้เรียกคนที่กลัวความสูงนะคะ ออกเสียงว่า
Acrophobic, acrophobic, acrophobic.
นะคะ เนื่องจากมันเป็นคำนามเราจะเห็นว่ามันก็สามารถที่จะเติม s ได้นะคะ นี้เวลาเราจะดูว่าเป็นคำนามหรือว่าเป็นคำ adjective นะคะ ก็ให้ดูที่บริบทในการใช้นะคะงั้นคำที่สองนะคะ ก็จะเป็นคำ adjective นะคะ ก็ออกเสียงเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
Acrophobic, acrophobic, acrophobic.
แต่ว่าเวลาใช้ก็คือมันจะต้อง ถ้าเป็น adjective เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไปใช้ในการขยายหน้านามอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น
Acrophobic Instagram post. Acrophobic Instagram post. Acrophobic Instagram post.
ก็จะเห็นว่าคำว่า acrophobic เนี่ยนะคะ ไปขยายอยู่หน้าคำว่า Instagram post นะคะ ก็คือการโพสต์ใน Instagram นะคะ โพสต์ โพสต์ถึง เอ่อ เรื่องของการกลัวความสูง สถานะการกลัวความสูงแบบนั้นนะคะ หรืออีกคำหนึ่งนะคะ
Acrophobic quote, acrophobic quote, acrophobic quote.
ก็จะเห็นว่าเอาคำว่า acrophobic เนี่ยนะคะ เป็น adjective ไปขยายคำนามที่ เอ่อ คือคำว่า quote นะคะ ก็จะกลายเป็นว่าแปลว่าข้อความหนุนใจนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการกลัวความสูงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในตระกูลของ acrophobia นะคะ ก็แตกออกมาได้เป็นสองตัวนะคะ acrophobic ที่เป็นนามกับ acrophobic ที่เป็น adjective นะคะ ต่อมาก็จะเป็นครอบครัวที่สี่นะคะ คราวนี้ก็จะให้พวกเราได้รู้จักรากศัพท์ acro ที่ไปเกี่ยวข้องกับพืชนะคะ ก็มีหลายคำเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูกันค่ะ คำแรกก็จะเป็นคำนี้นะคะ
Acrogen, acrogen, acrogen.
Acrogen นะคะ แปลว่าพืชไร้ดอกนะคะ เช่นเฟิร์นหรือว่ามอสที่มีระบบการเติบโตหรือมีระบบการแพร่พันธุ์อยู่ที่ตรงปลายยอดของมันนั่นเองนะคะ มีคำว่า acro ก็คือตรงส่วนยอดนะคะ แล้วก็คำต่อไปค่ะ
Acrophyte, acrophyte, acrophyte.
คำนี้ก็จะหมายถึงพืชที่ขึ้นอยู่ในพื้นที่สูงๆนะคะ ไฟก็แปลว่าพืชเนาะ แล้วก็ acro ก็คือพวกเขาสูงๆพวกนั้นนะคะ คำต่อไปนะคะ
Acropleistophyte, acropleistophyte, acropleistophyte.
อันนี้ออกเสียงยากมากเลยนะคะ แต่ว่าก็คือเพื่อที่จะให้เห็นนะคะว่าเราจะสามารถเดาได้ว่ามันเป็นพืชที่มันอยู่บนผิวหรือบนยอดของอะไรในที่นี้เนี่ยมันอยู่บนยอดของน้ำหรือผิวของน้ำนะคะ ก็แปลว่าอยู่ด้านบนนะคะของผิวน้ำนั่นเองนะคะ พืชที่มีใบขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำเราก็จะเรียกว่าเป็น
Acropleistophyte, acropleistophyte, acropleistophyte.
นั่นเองนะคะคำต่อไปค่ะ
Acrospore, acrospore, acrospore.
อันนี้ก็จะหมายถึงส่วนเล็กๆของรานะคะที่ยืดออกมาตรงส่วนบนสุดของเส้นใยนั่นเองนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายนะคะ
Acrocarpus, acrocarpus, acrocarpus.
คำนี้นะคะก็มีคำว่า acro ที่แปลว่ายอดนะคะ รวมกับรากศัพท์ carpus ซึ่งแปลว่าผลนะคะ ก็เลยมีความหมายของการที่บอกว่าออกผลที่ปลายยอดนะคะ เช่น มอส เป็นต้นนะคะ สำหรับรากศัพท์คำว่า carpus นะคะ เดี๋ยวเราเรียนไปเรื่อยๆ เราก็เจอจะเจอตระกูลนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเน้นที่คำว่า acro ที่แปลว่ายอดกันไปก่อนนะคะ ต่อมาครอบครัวที่ห้า คราวนี้นะคะ เราจะไปรู้จักกับ acro ที่เขาเอาไปใช้กับอาการเจ็บป่วยทางร่างกายกันบ้างนะคะ ก็เริ่มจากคำแรกนะคะ
Acroagnosis, acroagnosis, acroagnosis.
จะแปลว่าการสูญเสียความรู้สึกในส่วนของแขนและขานะคะ ในที่นี้ในส่วนของร่างกายเนี่ยนะคะ เขาจะพิจารณาว่าส่วนที่เป็นส่วนบนส่วนยอดเนี่ยจะหมายถึงตั้งแต่นิ้วนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าหรือว่าแขนขานะคะ หรือหมายถึงผิวหนังด้านบนก็ได้ด้วยนะคะ ในที่นี้เนี่ยจะหมายถึงการสูญเสียความรู้สึกในส่วนของแขนและขาไปนะคะ คำนี้นะคะ ต่อมาโรคต่อไปค่ะ
Acroarthritis, acroarthritis, acroarthritis.
อันนี้ก็จะบ่งบอกถึงอาการของโรคที่มีผลกระทบต่อพวกข้อต่อโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะหมายถึงบริเวณข้อต่อที่นิ้วมือหรือว่านิ้วเท้าด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นการอักเสบที่บริเวณยอดของนิ้วมือหรือนิ้วเท้าประมาณนั้นนะคะ คำต่อไปนะคะ
Acroataxia, acroataxia, acroataxia.
จะเป็นลักษณะของอาการที่ไม่สามารถควบคุมการทำงานของอวัยวะส่วนนั้นให้ราบรื่นได้ ในที่นี้เนี่ยบวกรวมกับ acro ก็จะหมายถึงส่วนของมือแล้วนิ้วมือหรือว่าเท้าและนิ้วเท้าที่ไม่สามารถที่จะควบคุมการทำงานของอวัยวะส่วนนั้นได้นะคะ
Acroleukopathy, acroleukopathy, acroleukopathy.
อ่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรคทางพันธุกรรมที่ทำให้เกิดสีขาวบนส่วนของผิวหนังนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของนิ้วมือแล้วก็นิ้วเท้านะคะ เพราะว่ามีคำว่า acro นะคะ บวกกับ leukopathy เข้าไปนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายที่เกี่ยวกับโรคนะคะ
Acroaesthesia, acroaesthesia, acroaesthesia.
อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกเจ็บที่ส่วนปลายสุดของร่างกาย เช่นมือ นิ้วมือ เท้า หรือว่านิ้วเท้าเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของคำว่า acro ที่เอาไปใช้กับโรคต่างๆ นั่นเองนะคะ ก็ถ้าเราเห็นว่า acro ก็ให้เดาๆไว้ว่าเป็นโรคอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับนิ้วหรือว่ามือนะคะ นิ้วมือหรือว่านิ้วเท้า หรือว่ามือหรือเท้าอะไรพวกอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือคำว่า
Acropolis, Acropolis, Acropolis.
นะคะคำว่า polis นั่นก็คือแปลว่าเมืองหรือว่าส่วนราชการหรือว่ารัฐนะคะ มารวมกับคำว่า acro ซึ่งแปลว่ายอดหรือสูง ก็เลยได้ความหมายรวมกันเป็นว่าเมืองที่ตั้งอยู่บนยอดหรือว่าบนที่สูง หรือว่าเมืองที่อยู่บนเขาก็ได้นะคะ เช่นเมือง Acropolis นะคะ แห่งเอเธนส์เป็นต้นนะคะ เอาล่ะค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดของ หก คำนะคะ ที่เป็นตัวอย่างของตระกูล Acro ที่เราเรียนกันไปในวันนี้เนี่ยนะคะ เราได้เรียนรู้ศัพท์ในตระกูลนี้ไปถึง ยี่สิบ คำกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นคำว่า acro นะคะ ก็น่าจะพอโยงๆไปได้แล้วนะคะ ว่าน่าจะเกี่ยวกับอะไรที่อยู่ด้านบนนะคะ อยู่ในที่สูงหรือว่าอยู่บนยอดเขานะคะ ทีนี้เนี่ยคราวหน้าเราจะมารู้จักกับศัพท์ตระกูลไหนกันอีกก็กดติดตามไว้นะคะ แล้วก็จะได้มาเพิ่มพูนสะสมคำศัพท์ใหม่ๆ เอาไว้ใช้เวลา reading นะคะ หรือว่าเอาไว้ใช้เวลาในการที่เราอ่าน paper กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ